สร้างความน่าเชื่อถือของธุรกิจด้วยโฮมออฟฟิศแนวใหม่ ตกแต่งสวยทุกชั้น บนทำเลที่สุดของความสะดวกสบาย เปิดธุรกิจอะไรก็รุ่ง กับโฮมออฟฟิศ ดิสทริค เอกมัย Ramintra ตกแต่งหรู 4 ชั้น ทำเลทอง แหล่งธุรกิจใหม่ในซอยนวลจันทร์ ย่านเลียบด่วน Ramintra เข้าออกได้ถึง 3 ถนนหลัก ทั้งถนน Ramintra ถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือเลียบด่วน Ramintra ถนนตัดใหม่รัชดา Ramintra เชื่อมต่อเกษตรนวมินทร์ เหมาะทำธุรกิจทุกประเภท พนักงานและคู่ค้าเดินทางสะดวก 490 เมตรถึงถนนประดิษฐ์มนูธรรม 1.5 กิโลเมตรถึงถนน Ramintra 2.7 กิโลเมตรถึงถนนรัชดา Ramintra และยังไปเชื่อมต่อถนนหลักนวมินทร์เพียง 3.6 กิโลเมตร ใกล้ทั้งเดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์ 2.6 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลสินแพทย์ Ramintra 3.8 กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนเลิศหล้าเกษตรนวมินทร์ 4.5 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ 4.8 กิโลเมตร ใกล้แฟชั่นไอแลนด์ 7 กิโลเมตร โฮมออฟฟิศสูง 4 ชั้น บนที่ดิน 44.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 417 ตารางเมตร 2-3 ห้องนอน ห้องนอนสามารถทำเพิ่มได้ตามความต้องการ 5 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว จอดรถได้ 4-6 คัน ตกแต่งสวยทุกชั้น พร้อมเครื่องปรับอากาศติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยทุกชั้น ชั้น 1 เหมาะทำเป็นโชว์รูมสินค้า มีเคาน์เตอร์ติดตั้งเอาไว้แล้ว built-in สวยงาม ชั้น 2 แบ่งโซนได้อย่างลงตัว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถปรับพื้นที่ใหม่ทั้งหมดตามการใช้งานของประเภทธุรกิจ เปิดประตูเข้ามาเป็น living area พร้อมมุมทานอาหาร ถัดมาเป็นห้องนอนชั้น 2 พื้นที่กว้างกำลังพอดี ชั้น 3 ดีไซน์เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมสังสรรค์ในครอบครัว สามารถปรับฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ได้ตามต้องการ ชั้น 4 ชั้นนี้แปลนมาตรฐานออกแบบเป็นพื้นที่พักอาศัย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมโซนพักผ่อนจัดเต็มพื้นที่เกือบครึ่งชั้น ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยครบ ทั้งระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด คลับเฮาส์ ห้องออกกำลังกาย ติดต่อตอนนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ สนใจติดต่อสอบถาม คุณพี โทร 096-639-2952 Line ppproprty.93 Line OA @thpropertyinvestor.